พี่น้องมารับฟังเทคนิคการดูแลตั๊กแตนเด้อจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดตั๊กแตนค่อยสิบ่ตายจ้า มาฟังเคล็ดลับจากเจ้าของฟาร์ม ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงจากประสบการณ์จริงจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยู่ฟาร์มตั๊กแตนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเบิ่งตั๊กแตนนำกันจ้า คอกบักใหญ่พี่น้องจ้า เบิ่งเด้อจ้า ตั๊กแตนที่เห็นอยู่นี่ ใส่ไข่ประมาณขีดปลายๆ จ้า ใหญ่แล้ว กำลังผสมพันธุ์พี่น้อง กำลังสิวางไข่จ้า แต่ว่าตั๊กแตนวัยนี้ เฮาต้องเอาออกแดดนำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อให้มันแข็งแรงจ้า ปีกสิได้แข็งแรงเร็วจ้า คอกนี่เอามาเสริมแดดจ้าพี่น้องจ้า ต้นทุนบ่หลายพี่น้อง เอาไม้ที่เฮาปลูกไว้หรือว่าตามไฮ่ตามนา เฮามาเฮ็ดคอกก็ได้จ้า นี่จ้า เอาวัตถุเหลือใช้มาตีเป็นคอกก็ได้จ้า แบบนี้เด้อจ้า พี่น้องมารับฟังเทคนิคการดูแลตั๊กแตนเด้อจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดตั๊กแตนค่อยสิบ่ตายจ้า มาฟังเคล็ดลับจากเจ้าของฟาร์ม ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงจากประสบการณ์จริงจ้า มาฟังนำกันเลยจ้า
ตั๊กแตนเฮามันเริ่มโตใหญ่ประมาณ 15 มื้อขึ้นไป ก็คือเฮาก็เริ่มทำความสะอาดคอก พยายามอย่าให้มันมีขี้
คือเฮาเฮ็ดซุมื้อแม่นบ่จ้า
ก็มื้อเว้นมื้อก็ได้ หรือสองมื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ ช่วงนี้นะ ถ้ามันเป็นช่วงอันแรกคลอดน้อยๆ จังซี่นะ คันเฮาเมี้ยนขี้มันดูมันก็สิตาย เพราะว่ามันยังโตอ่อนอยู่ โตมันบ่ทันแข็งแรง
เห็นบ่จ้า นี่จ้า ตั๊กแตนน้อยๆ อยู่ ยังบ่ใหญ่ คือบ่ต้องทำความสะอาดตอนนี้
คือขี้มันก็สิยังบ่หลาย เพราะว่ามันกินบ่ทันหลาย
จ้า แต่ว่าถ้าโตใหญ่แบบนี้แล้ว
แม่น ถ้าโตใหญ่แบบนี้แล้วมันสิกินหลาย แล้วขี้มันก็สิหลาย เพราะว่ามันเริ่มผสมพันธุ์ เห็นบ่น่ะ มันกำลังผสมพันธุ์ บาดทีนี้ถ้าขี้มันหลายจังซี่ มันก็จะเกิดความอับชื้นนะ เฮาก็เบิ่งนะ
หันบ่จ้า ขี้มัน
แม่นแม่น
ที่ว่าเป็นอันน้อยๆ เป็น
แม่น
เดี๋ยวเห็นดำๆ อยู่นะจ้ะ
แม่น แล้วเฮาก็เวลาเฮาเอาหญ้าให้มันกินจังซี่ เศษหญ้าเก่ามันนะ เฮาก็เก็บออก แล้วเฮาก็เก็บขี้มันออก คันซั้นหมักหมมแล้วมันสิเป็นแก๊ส จ้ะ แก๊สแล้วมันเป็นเชื้อรา แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ตั๊กแตนเฮาป่วย นั่นล่ะที่ตั๊กแตนเฮามันตายนะ มันก็เกิดจากสาเหตุนั่นแหละ
จ้ะ
กับหนึ่ง ระยะนี้หน้าฝนหั้นนะ เฮาก็พยายามรักษาความสะอาดคอก แล้วก็ถ้ามีฝนสาดฝนหยังซี้ ไข่มันเปียก เฮาก็ต้องเก็บ แบบว่าบ่แม่นไข่ ขี้มันเปียกหั้นนะ
จ้า
ขี้มันเปียกจั่งซี้ เฮาก็ต้องเก็บขี้มันทุกมื้อ
โอ้ ขี้มันเปียกเฮาก็ต้องเก็บออก อย่าให้มันชื้น มันสิเกิดเชื้อรา
แม่น มันสิเกิดเชื้อรา
ตามนี้เด้อจ้าพี่น้อง เคล็ดลับง่าย
ๆ แต่ว่าแดดบ่ย้าน ใหญ่จั่งซี้นะ เจอแดดมันยิ่งแข็งแรง เฮ็ดให้ตั๊กแตนเฮาแข็งแรง
คือว่าเว้าง่ายๆ เฮาว่าเอาไปเสริมแดดนั่นล่ะเนาะจ้ะ
แม่นนะ เสริมแดดแบบนั้น
นี่จ้ะ เสริมแดดแบบนี้
15 มื้อขึ้นไป มันสิบ่ย้านแดด เอาออกแดดได้เลย
ตั๊กแตนอายุ 15 มื้อ เฮาต้องเอามาเสริมแดดก็ได้เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ายังน้อยอยู่นี่คือ อย่าฟ้าวเอาออกเด้อจ้า ให้อยู่ในฮ่ม
เจอแดดสลัวสลัว
เป็นแดดสลัวสลัวจ้ะ
2 อาทิตย์แรก คือให้เจอแดดแบบพอสลัวสลัว ถ้าหลัง 2 อาทิตย์ไปแล้วคือเจอแดดจัดได้
จ้ะ นี่คือความรู้ที่เจ้าของฟาร์มเพิ่นให้เด้อจ้า จากผู้เลี้ยงจริงๆ เลยจ้า นำไปใช้ได้เด้อจ้าพี่น้อง